กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยครับ และยินดีต้อนรับสู่รายการดินแดนตุ๊กตา EP 0.4 และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วย และถ้าพร้อมแล้ว เริ่มได้ ฉันขอนอนด้วยนะ โอเค โอ้ย พวกนายนี่ก็นอนอยู่นั่นแหละ โอ้ย โอ้ย ทับเบาๆหน่อยสิ เราเป็นซุปเปอร์ฮีโร่ให้กับนาย ซุปเปอร์ฮีโร่ ซุปเปอร์ฮีโร่บ้าอะไรนอนกันอะ โอ้ย ก็เราเหนื่อยนี่ ใช่แล้ว ใช่แล้ว ฮ่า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  เฮ้ย ไอ้เจ้านี่เหรอ พลังแสงเลเซอร์ ไฟฉาย อ้า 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 เจ็บเว้ย อ้า ชอบต้องนานเกิน อ้า เจ็บเว้ย แสงมันเข้าตา อ้า เข้าตาเว้ย จะเข้าตาได้ยังไง เออ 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 โอ้ย พี่เบิ้มหยุดก่อน พี่เบิ้มอย่าหยุดก่อน ฉันไม่ใช่พี่ ฉันไม่ได้ชื่อพี่เบิ้ม ข้าชื่อตุ๊กตุน อ๋อ ตุ๊กตุ๊กโตเหรอ ไม่ใช่ ตุ๊กตุนต่างหาก ไม่ใช่ตุ๊กโต โอ้ย สติ นายนอนอยู่นั่นแหละ โอ้ย นี่เจ้าสัตว์นี่ตื่นได้แล้ว พวกนายอะตื่นด้วยสิ ตื่นอะไร อ๋อ ลืมไป นะ แล้วก๊อปปี้ล่ะ ไม่รู้อ่ะ ก๊อปปี้อยู่ไหนล่ะ ก๊อปปี้อยู่ไหน เออว่ะ ก๊อปปี้อยู่ไหน ก๊อปปี้อยู่ไหน ก๊อปปี้ ก๊อปปี้อยู่ไหน ก๊อปปี้ ก๊อปปี้ ก๊อปปี้อยู่ไหน โอ้ย นายไปดูเร็วนั้นน่ะ ไม่ใช่ก๊อปปี้เนี่ย ไอ้นี่มันเจ้าเฟิร์นนี่ ไอ้เฟิร์น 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 นอนอีกแล้วเหรอ เฟิร์น ไอ้เฟิร์น เฟิร์น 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 โอ้ย อะไร ไอ้ตุ๊กตุน ฉันจะนอน ห้ามนอน เจ้าก๊อปปี้อยู่ไหน ไม่รู้ ไม่รู้ ฉันกำลังนอน ยังมีหน้ามันหลับต่ออยู่ เฮ้ย ยังมีหน้ามันหลับต่ออยู่ ก๊อปปี้อยู่ไหน เขาหายตัวไปแล้ว จริงเหรอ โอเค โอเค เพื่อไม่ให้วิดีโอมันยาวเกินไป เราต้องใช้พลังเพื่อเป็นการประหยัดเวลา ดีด เพื่อเป็นการประหยัดเวลา ดีดนิ้วฮะ เจอแล้วก็เป้ ก็เป้มาอยู่อะไรใต้นี่เนี่ย เฮ้ย ก็เป้ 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 โอ้ยก็เป้มานี่ก่อน จะพานายไปรักษากัน นายต้องปั๊มหัวใจนะ ใครเป็นคุณหมอฉันยังไงโอ้เจ้าโรมี่นายเป็นนายรักษาเก่งหรือเปล่ารักษาเก่งสินี่ไงฉันมีฉลากยาแพทย์เลย โอ้ฉลากยาทำไมมันเน่าจังเลยเออช่างมันเถอะ ไหนขอดูอาการก่อน ปั๊มหัวใจ นี่นายปั๊มหัวใจหรือว่ากระทืบเนี่ย หรือว่านายดูดนมกับป้าแล้วที่กำลังปั๊มหัวใจนี่หรือปั๊มหัวใจของนายเนี่ย ฉันว่านายกระทืบมากกว่า <coughs> ว้า ก๊อปปี้อุ้ยรักษาได้จริงด้วย ก๊อปปี้เพื่อนรัก โอ้โหก๊อปปี้ ตุ๊กตุน ตุ๊กตุน จะก่อนนายห้ามนอนโอ้ยเออเล่นได้เลยเฮ้ เฮ้ย มา พลัง เจ้าตัวโกงอยู่ไหน ฮ่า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  ใครจะฆ่า ข้าจะฆ่าให้หมด ฆ่าได้อย่างไรนี่แน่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  นี่ นี่แน่ก็บ้าละ ข้าจะฆ่าให้หมด อ้าเจ็บ ไม่นะก๊อปปี้ก๊อปปี้อย่าไปสู้มันก๊อปปี้หนีก่อน อ่ะจะจัดการตรงนี้เอง โอ้ยแล้วตีฉันทำไมเนี่ย โอ้ยตีก็ตีสิ เนี่ยเออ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  เออเออเออ เออเออ เฮ้ยเจ็บไว้ อาจจะกายตุกตุนนี่ก่อน ฆ่าได้ยังไงอ้า โอ้ยโอ้ยมันฆ่าฉันได้ด้วยไอ้มันจะรัดคอฉันอีกแล้ว อ้ายมันรัดคอฉัน ช่วยด้วยมันรัด หายใจไม่ออก ช่วยด้วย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 ฉันรัดคอฉัน ตุ๊กตุ ตุ๊กตุนจะตายแล้ว ไม่ไหวแล้ว ไอ้หนังยางผู้ฆาตกร ออกจากคอตัวนี้
ไม่ออกเว้ย
ฉันบอกให้ออก
ไม่ออก
ออก
ไม่ออก
ฉันบอกให้ออก
ไม่ออกเว้ย จะฆ่านาย
ฆ่าได้ยังไง
ไม่ออก
ต้องออก
ไม่ออก
ต้องออก
ไม่ออก
ต้องออก ออกจากคอเดี๋ยวนี้ ฉันสะบัดนายออก
ไม่ออก ไม่ออก ไม่ออกเว้ย
ทำไมนายมันรัดแน่นจังเว้ย พลังมิสเตอร์ต้า พลังมิสตูก้า
ไม่ จะรัดไอ้ก๊อปปี้กูได้
อย่า อย่า ไม่ให้นายแตะก๊อปปี้ ก๊อปปี้เพื่อนรักฉัน
รัดคอมันก็ได้
ไม่ ไม่ ปล่อยฉัน
เอ้ย จะมาดิ
แหม ก็ได้เวลาสมควรแล้วนะครับ มัน 7 นาทีแล้วก็ถือว่าเยอะสำหรับรายการของเรา และสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และอย่าลืมใน EP ก่อนๆ นะครับ สวัสดี ขอลาตัวไปก่อน สวัสดี บ๊ายบาย